นี่เป็นชุดดูดไอเวลาเรา test หัวฉีดเขามันเร็วเนี่ยเราใช้ปั๊มมือโยกแล้วมันก็จะมีไอออกมาที่ปลายหัวฉีดอ่ะ อันนี้จะเป็นชุดดูดไอ อ่าก็จะมีตัวนี้เป็นมอเตอร์ blower เอาไว้ดูด เดี๋ยวเราจะมีคลิปส่งให้ดูว่าทำงานยังไงแล้วก็ประกอบ <coughs> การประกอบนี่รูปร่างออกมาเป็นยังไงนี่เป็นท่อที่ใช้ดูดเข้าไป อันนี้ก็เป็นกระปุกที่เอาไว้เก็บน้ำมันที่เขาดูดมาแล้วก็จะมา เก็บอยู่ในเนี้ยมันจะได้ไม่เสียไม่ไปฟุ้งกระจายแล้วก็ไม่ไปหกเลอะเทอะที่อื่น นี่เป็นชุดสวิตช์อะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นไอตัวหลอดแก้ว <coughs> ที่เอาไว้ให้หัวฉีดแล้วมันก็จะฉีดออกมาอย่างนี้กระจายมาอย่างนี้มันก็จะไม่เป็นอะไรเพราะว่าอันนี้มันหนา อันนี้เป็นชุดข้อต่อสามทาง ที่เป็นเหล็กรัดเป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆสายไฟมีครบเลย
อบนะครับส่วนก็จะมีหลอดแก้วนะครับหลอดแก้วตัวจับหัวฉีดนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับมันก็จะมีข้อต่อนะครับอะแดปเตอร์สองเบอร์นะครับรถ วิโก้กับอีซูซุนะครับสองขนาดนะครับแล้วก็สาย ต่อเข้ากับปั๊มที่เรามีนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์แล้วก็ ขวดแก้วนะครับไว้ใส่น้ำมันนะครับถอดออกได้นะครับหมุนถอดออกได้ นะครับตอนต่อไปนะครับผมจะลอง test แบบธรรมดาดูก่อนนะครับโดยไม่เปิดเครื่องนะครับ ปุ่มนะครับด้านข้างนะครับจะมีสองปุ่มนะครับสวิตช์มีสวิตช์ไฟนะครับ กับสวิตช์เดินเครื่องนะครับ โอเคนะครับตอนแรกผมจะสาธิตการโดยไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ สังเกตได้ว่านะครับละอองจะฟุ้งนะครับฟุ้งกระจายนะครับถ้าเกิดเราเทสในห้องนะครับห้อง ห้องที่มีแอร์นะครับมันก็จะลอยไปในอากาศนะครับ โอเคนะครับต่อไปผมจะลองเปิดเครื่องนะครับ อ่าพอเปิดเครื่องนะครับ ว่าเรากดนะครับมันก็จะดูดลงหลอดแก้วด้านล่างนะครับ จะไม่มีละอองฟุ้งออกมาในห้องนะครับ ช่วย save สุขภาพนะครับพวกนี้ นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวนะครับเกี่ยวกับชุดดักละอองน้ำมันนะครับเวลาเทสหัวฉีดนะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ